เหมือนลูกเทนนิสเนาะลูก
ว้าว
ฉ่ำมากอะ น้ำจิ้มเขาเข้มข้นมากไหมเจ้า
อันนี้น้ำจิ้มเก่านะแม่ที่เรากินเหลือกัน2-3วันก่อนอะ
เออไม่เป็นน้ำเนาะ
ไม่เป็นเลย
แช่ตู้เย็นเหรอ
ใช่จ้ะหนูใส่ถุงแช่
โอ้หลายวันแล้วอะโอ้ไม่เป็นน้ำจงเหลงเลยเหรอถ้าภาษาอีสานก็ว่าเป็นน้ำจงเหลง
ว้าว
เขาปกติน้ำยำเนี่ยลูกจะแยกชั้นเนาะ
ใช
น้ำอยู่บ่นไอ้เนื้ออยู่ล่างเนาะครั้งแรกเลยจ้ะมุเจ้าครั้งแรกในชีวิตแม่ตุก
อื้อหือ
เหมือนเราเคี้ยวกระดูกอ่อนนั่นแหละ
อืม
น้ำจิ้มก็แซ่บด้วยจ้ะมุเจ้าเข้ากันมากเลย กรอบมาก มุเจ้าได้ยินเสียงบ่จ้ะ เหมือนกินกระดูกอ่อนเลย กรอบมาก ทีแรกแม่เห็นในคลิปก็นึกว่าเขาใส่เอฟเฟกต์นะลูกมันกรอบคักเนาะ ค่ะมุเจ้าน้ำจิ้มเด้อฟังเสียงเด้อค่ะมุเจ้าฟังเสียง มันดิ้นด้วยนะลูก <laughs> ยังไม่ตาย
อย่างน้ำดิน
ความไม่รู้สึกแม่นะครั้งแรกนะคะแซ่บมุเจ้าพิษขาดแม่ก็นึกว่าเอ้ยนอนคิดอยู่เคืองมือลูกกูจะให้กินงวดนั้นกินไปมันโตหน่อยเนาะลูกเนาะมันมีความกรุบกรับแหละค่ะแล้วก็น้ำจิ้มประกอบกับน้ำจิ้มแซ่บน้ำมุเจ้า
น้ำจิ้มยังอร่อยอยู่ไหมแม่
ข่อยก็รู้ตัวลูกข่อย <laughs> มุเจ้าลูกแซ่ไว้นะข่อยก็เลยลองมาตักกินมึง เข้มแหละ <laughs> ข่อยว่าที่มันบอกว่ารู้จักเนาะลูกเลยว่าเขาต้องแช่ไว้เป็นคืนนู่นแม่ว่าซั่นว่าปานนี้ลูกมาแช่ไว้ก็น่าสิ4-5 ชั่วโมงแล้วจ้ะแล้วก็นั่งก็มาลวกพอดีก็เลยเจอยายดางกำลังกินแมงกะลุนหัวกะลุน <laughs> ผู้ใดเอ็นดูแม่ตุ๊กกะ กดได้จ้าเด้อเอาความแซ่บพอเอาไปแล้วก็มีมารีวิวความแซ่บให้แม่นี่เด้อขอบคุณหลายๆจ้า